นะครับ วันนี้ผมมีพระกริ่งสัมฤทธิ์ผลครับผม อ่าพระกริ่งพร้อมกล่องเดิมๆนะครับสัมฤทธิ์ผลทั้งสามเนื้อ นะครับ ขาดแค่เนื้อทองคำนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมปุ๊ร้อยเอ็ดนะครับก็มี วัตถุมงคลของหลวงปู่หมุนทิตาสีโลแห่งวัดบ้านจาน มาแนะนำวิธีการดูแท้ๆให้กับเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมมีพระกริ่งสัมฤทธิ์ผลครับผม อ่าพระกริ่งพร้อมกล่องเดิมๆนะครับสัมฤทธิ์ผลทั้งสามเนื้อ นะครับ ขาดแค่เนื้อทองคำนะครับ นี่เป็นไฟ แอล อี ดี วันนี้ถ่ายที่บ้านนะครับ ไม่ได้ถ่ายที่สตูดิโอเหมือนเดิม ก็สำหรับกริ่งสัมฤทธิ์ผลนะครับ เนื้อทองทิพย์นะครับผม เนื้อทองทิพย์ ตรงนี้ผิวสวยมากสวยเดิมนะครับไม่ผ่านการใช้นะครับผม เนื้อนวะ พร้อมกล่องเดิมนะครับ แล้วก็เนื้อเงิน นะครับจัดสร้างในพิธีเสาห้ามหาเศรษฐีนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม โดยวัดป่าหนองหล่มนะครับ ที่วัฒนานครสระแก้วนะครับ พุทธาภิเษกหลายครั้งนะครับผม วิธีการดูเก๊แท้นั้นนะครับเรามาเริ่มจากเนื้อทองทิพย์ก่อนดีกว่านะครับ เนื้อทองทิพย์นะครับหน้าผิวเดิมๆแล้วนะครับ เนื้อถ้าเรามองดูเข้าไปครั้งแรกนะครับผิวจะออกฉ่ำๆทองนิดนึงนะครับ อ่าผมเห็นในเนื้อประหลัดขิกด้วยนะครับเนื้อแบบนี้ประหลัดขิกรุ่นเสาห้ามหาเศรษฐีนะครับจดจำผิวพรรณวรรณะเนื้อพระให้ดีนะครับบางทีส่อง จากไฟส่องจาก อ่าตัวนี้อาจจะเพี้ยนนิดนึงนะครับ ครับ ผิวพระเดิมๆจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับผมเนื้อจะออกอ่า ยังไงอะออกจากออก ทองทองเปียกทองอย่างเงี้ยครับผม เนื้อจะออกประมาณนั้นเลยถ้าไม่โดนมือจับมากอะไรนะครับ อ่าวิธีการดูพระหล่อนะครับ อันนี้เป็นหล่อฉีดหล่อเหวี่ยงนะครับดังนั้นแล้ว ต้องดูหลายๆองค์ประกอบกันนะครับผม อันดับแรกนะครับจดจำใบหน้าพระให้ดีนะครับ จดจำใบหน้าพระให้ดีนะครับผม อ่าดูดูนะครับ ดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับทั้งสามเนื้อเลยดีกว่าเนาะ อ่า เนื้อนวะอย่างนี้นะครับ เนื้อนวะเพื่อนๆก็จดจำเนื้อให้ดีนะครับเนื้อจะออกสี น้ำตาลเข้มๆอย่างเงี้ยนะครับเนื้อนวะจดจำหน้าพระให้ดีนะครับ จดจำใบหน้าของพระให้ดี นะครับ อ่าเห็นไหมครับ เนื้อเงิน เห็นไหมครับ จดจำใบหน้าของพระให้ดีนะครับ อ่าเมื่อจดจำ พิมพ์ได้แล้วนะครับ จดจำพิมพ์ได้แล้ว อันดับต่อมานะครับ พิจารณาผิวพรรณวรรณะนะครับแต่ว่าถ้าพระผ่านการใช้ก็จะดูยากหน่อยนะครับ อ่าอย่างเนื้อทองทิพย์ ก็ จะประมาณนี้นะครับเนื้อนวะ เห็นไหมฮะ ผิววรรณะของเนื้อนวะจะต้องอย่างนี้นะครับ มีคราบอ่าเบ้าคราบอะไรนะครับผม เห็นไหมฮะ อ่า แล้วก็เนื้อเงินเนื้อเงินเดิมๆนะครับผิวจะต้องมีออกไซด์ เห็นไหมฮะ ทำปฏิกิริยากับอากาศแล้วเกิดออกแดงๆดำๆออกน้ำตาลนิดนึงเนี่ยนะครับคือผิวเดิม นะครับถ้าผิวไม่เดิมผ่านการล้างมา เงินจะไม่สวยอย่างนี้นะครับเงินจะออกด้านๆไปนะครับยังไงก็ เนื้อเงินก็พิจารณาให้ดีนะครับพระเดิมผิว คือพระล้างมีราคาไหมก็มีนะครับ อ่าแต่ว่าราคาก็จะหย่อนกว่าพระสวยเดิมๆนะครับเพราะฉะนั้นก็พิจารณาหลายจุดประกอบกันนะครับผม อันดับต่อมานะครับสำหรับ การดูพระรุ่นนี้นะครับอ่าพลิกมาข้างล่างเลยครับอันด้านหลังนะครับ ด้านหลังถ้าถ้าเป็นเก๊ยุคเดิมนะครับด้านหลังถ้าเป็นเก๊ยุคเดิม ตัว เดี๋ยวผมมา ขออนุญาตใช้ไม้จิ้มฟันแล้วกันเนาะ ตรงนี้นะครับจะงุ้มๆเล็กๆถ้าเป็นเกยุคเดิมนะครับ อ่าเนื้อจะออกคล้ายๆกับตะกั่วสำหรับเนื้อเงินนะครับที่เป็นเกยุคเก่านะครับตัวนี้จะเล็กกว่าแล้วฟอร์มพระจะเล็กกว่านิดนึงนะครับของเกนะครับ ทีนี้ อ่าปลั๊กก็จะเล็กกว่านี้ก็จะเล็กๆกว่าสำหรับคือถ้าเป็นปลั๊กทองแดงที่อุดกิ่งเนี่ยนะครับ เนื้อเงินนะครับจะเล็กกว่าเนื้อนวะ แล้วก็เล็กกว่า เนื้อทองทิพย์นะครับ ปลั๊กทองแดงที่อุดนะครับผม อ่า แต่ว่าถ้าใครยังไม่เคยเห็นของแท้ ก็อาจจะนึกภาพไม่ออกได้ว่ามันเล็กกว่าใหญ่กว่ากันยังไงนะครับ จุดต่อมาที่จะให้ดูนะครับก็คือ รอยตะไบ แต่งด้านล่างนะครับ สำหรับรุ่นนี้จะเป็นรอยตะไบ ละเอียดนะครับ เป็นรอยตะไบละเอียด จำเบอร์ตะไบให้ดีนะครับ ดูลักษณะการตะไบ นะครับผม จำเบอร์ตะไบให้ดี เห็นไหมฮะ เบอร์เดียวกันเลย อ่าเมื่อกี้เนื้อนวะนี่เรามาดูเนื้อทองทิพย์ เห็นไหมครับ อ่า เห็นไหมครับ เบอร์ตะไบเบอร์เดียวกันนะครับ และก็สำหรับรุ่นนี้นะครับจุดต่อมาในการพิจารณาง่ายหน่อย ก็คือมีการตอกโค้ดสำหรับเนื้อทองทิพย์นะครับจะตอกด้านล่าง นะครับใต้ฐานพระอ่าใต้พระเนี่ยนะครับ เห็นไหมฮะ ตอกโค้ดมะดาวกระจาย นะครับผม จดจำโค้ดให้ดีนะครับใครจำจำโค้ดได้จำลักษณะโค้ดได้ก็ได้เปรียบในการดูพระนะครับสำหรับเนื้อนวะ เนื้อนวะจะตอกฝั่ง อ่าฝั่งซ้ายอ่าฝั่งขวาขององค์พระนะครับเห็นไหมฮะ ตอกโค้ดเหมือนกันนะครับแต่ว่าเนื้อเงินจะตอกฝั่งซ้ายนะครับ จะตอกฝั่งซ้ายเห็นไหมครับ ก็มีการแยกการตอกชัดเจนนะครับผมทำให้การเล่นหาง่ายไม่ใช่ว่าตอกตำแหน่งเดียวกันแล้วเอาทองทิพย์ไปชุบเงินอย่างนี้ก็จะแยกแยะลำบากแต่ว่านี่คืออ่า ตอกคนละแบบเลยทำให้แยกแยะง่ายนะครับ ก็ ดูไม่ยากนะครับดูไม่ยากสำหรับพระกิ่งรุ่นนี้นะครับผม อ่าสำหรับพระกิ่งรุ่นนี้นะครับเก๊หน้าเหมือนนะครับหน้าหน้าใกล้เคียงทีเดียวเพราะนั้น เพื่อนๆต้องระมัดระวังและก็พิจารณาหลายๆจุดประกอบกันนะครับผม พิจารณาหลายๆจุดประกอบกัน นะครับ สำหรับวันนี้ผมปุ๊ร้อยเอ็ดนะครับ ยินดีรับเช่าพระเครื่องหลวงปู่หมุนทุกแบบนะครับ ทั้งพระเครื่องพระบูชาเครื่องรางต่างๆนะครับ ให้ราคาดีนะครับ โทร ศูนย์ แปด สอง สี่ ห้า แปด ศูนย์ ศูนย์ หก หก หรือ ไลน์ ไอ ดี แอท พี ยู แปด หก ตัวนะครับ วันนี้หวังว่าเพื่อนๆคงจะได้ความรู้เกี่ยวกับการดูพระของหลวงปู่หมุนนะครับ ถ้าสนใจรุ่นไหนเป็นพิเศษนะครับ คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลย ถ้า ผมเจอผมมีโอกาสผมจะนำมาแนะนำวิธีการดูให้กับเพื่อนๆนะครับ หรือใครมีข้อสงสัยอะไรเกี่ยวกับพระเครื่องของหลวงปู่หมุนนะครับ ก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดนะครับ ถ้าใครอยากจะเห็นคลิปผมบ่อยๆ กดไลค์นะครับ กดไลค์ กดถูกใจไว้ เดี๋ยวคลิปจะทาง YouTube ก็จะดึงมาโชว์เรื่อยๆนะครับ กดถูกใจเรื่อยๆ แล้วเพื่อนๆจะไม่พลาดความรู้ดีๆแบบนี้นะครับผม วันนี้ผมปุ๊ร้อยเอ็ดลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ